สวัสดีครับ พบกับ Camry Journey กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกันในช่วงสิ้นปี 2024 นะครับ ช่วงนี้ก็ทุกคนต่างก็เดินทางออกต่างจังหวัดกันหมดเลยนะครับผม แต่สำหรับตัวผมเองอยู่กรุงเทพนะครับ ไปเที่ยวมาแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะพาไปชมร้านของคุณยายน้องเนยกันนะครับ นั่นคือ Coffee bean by DAO นั่นเองครับ ว่าแล้วก็สตาร์ทรถเจ้า Camry คู่ใจนะครับ ออกตัวกันไปเลยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปบนถนนสุขุมวิทนะครับ ผมมาจากพระโขนงนะ เลี้ยวขวาเข้าแยกเอกมัยครับทุกคนครับ นี่ครับเป็นตึกศูนย์ละลานตาทีเดียวครับ จากนั้นมาถึงที่เอกมัยซอย 10 ครับ แล้วเลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับนะครับ แล้วก็ถึงแยกนี้ครับ ตรงไปเรื่อยๆนะ เลี้ยวซ้ายครับ เจอ3แยกนะให้เลี้ยวซ้าย แล้วก็มันจะมีตึกตรงนี้ครับ ตึกสีไข่ไก่ตรงนี้ครับ เลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับ นี่ก็จะมีพี่รปภ.ยืนโบก แล้วก็คอยวอด้วยนะครับ บอกว่ามีรถเราเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคน เราก็เข้าไปจอดชั้นใต้ดินครับทุกคนครับ พี่รปภ.ที่นี่น่ารักมากครับ สะดวกคอยอำนวยความสะดวกให้เรามากๆเลยทุกคนนะครับ เราก็จอดรถเรียบร้อยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้เรามาถึงประมาณ 10 โมงพอดีครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเอามาจอดเฉยๆไม่ได้นะครับ ดูครับทุกคน ถ้าไม่มีตราปั๊มของ Coffee Bean by DAO เนี่ย ชั่วโมงละ1,000นะครับทุกคนครับ นี่คือบรรยากาศของร้าน ต้องบอกว่าเป็น Coffee Bean by DAO สาขาใหญ่แล้วแหละนะครับผมทุกคนที่เป็นที่ตั้งเป็นตึกของตัวเองนะครับ ที่นี่มีขนมปังเค้กให้เลือกเยอะมากนะครับทุกคนครับ ถ้าใครได้มาตรงนี้ก็ลองมาดูครับ บรรยากาศตกแต่งเป็นคริสต์มาสด้วยนะครับทุกคนนี่ครับเรามีคุกกี้น้องเนยขายด้วยนะครับนี่ครับเป็นคุกกี้3กระปุกนะครับเป็นเซต3กระปุกครับ อันนี้เป็นเซต4กระปุกทุกคนถ้าได้ชิมของคุณยายดาวนี่โอ้โหจะบอกว่าคุกกี้อร่อยมากนะครับแบบน้องเนยก็ได้ชื่อมาจากตรงนี้แหละนะครับนี่เราถ่ายให้ดูบรรยากาศในร้านครับ บรรยากาศในร้านในช่วง 10 โมงก็คือร้านเปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มครับทุกคน เป็นบรรยากาศมีต้นคริสต์มาสข้างหน้าร้านด้วยนะครับนี่ครับผมถ่ายเอามาให้ดูนะว่าอันนี้คือ Coffee Bean by DAO ที่หน้าประตูครับ ร้านเปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับอ่ะเราเข้าไปดูข้างในกันต่อครับเนี่ย เราก็ กลับแล้วนะครับผมทุกคนวันนี้เราซื้อเค้ก เซตเค้กนี่ครับทุกคนผมจะเอาให้ดูครับวันนี้เซตเค้ก จัดชุดใหญ่มาเลยในเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ทุกคนคือเค้กเขามีหลากรสมากทุกคนดูเขามีใน1ถาดอะคือมันไม่ใช่เค้กวงกลมแล้วแบบว่ามีรสชาติเดียวนะครับทุกคนครับ ทุกคนลองดูครับมันมีรสชาติหลากหลายรสชาติมากๆนะครับ ซึ่ง อร่อยทั้งหมด ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันอร่อยทั้งหมดคือเราอะได้ลองชิมมาหมดแล้วครับแต่ว่ามันก็จะอร่อยถูกปากแต่ละคนก็แล้วแต่รสชาติครับ ซึ่งแนะนำให้เลือกเซตนี้มาก่อนนะครับผมแล้วก็ชิมไปเลยครับ ซึ่ง ใน12ชิ้นนะมันก็จะมีแตกต่างรสชาติกันนี่อันนี้ผมชอบครับรสเนี้ยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากลองชิมเค้กคุณยายน้องเนยก็ลองมาที่นี่แล้วกันนะครับ Coffee bean by DAO สาขาเอกมัยครับ